สวัสดีครับ ขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง Ta-Ueng ภูไทคือเก่านะครับเนาะมื้อนี้สิพาท่านผู้ชม นะครับไปเที่ยวอยู่ที่ เอ่ออำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะนะครับ เอ่อสิไป สัมผัสกับบรรยากาศอากาศเย็นอากาศหนาวหิมฝั่งโขงไปกางเต็นท์นอนนะครับยามมื้อเช้าก็สิขึ้นภูนะครับ ไปเบิ่งบรรยากาศ ทะเลหมอกนะครับที่มีชื่อเสียงของ ภูห้วยอีสันนะครับถึงภูห้วยอีสันนะครับตำบลบ้านม่วงอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายในขณะนี้ผมกำลังซี้ไปที่ ภูผาตั้งนะครับซึ่งเป็นที่ตั้งของวัดผาตากเสื้อนะครับซึ่งก็มี แลนด์มาร์คที่สำคัญมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักของบรรดานักท่องเที่ยวก็คือ สกายวอล์กนะครับถึงวัดผาตากเสื้อนะครับ ผมแวะ ช่วงนี้ก็คือแวะที่ ในตัวเทศบาลเมืองอำเภอสังคมนะครับหิมฝั่งโขงก็เลยไปตอนนี้กำลังซูมภาพเนาะ เพื่อพี่น้องเอ่อที่ติดตามชมได้เบิ่ง ยอดเจดีย์ของวัดผาตากเสือนะครับเนาะ ในบรรยากาศในช่วงบ่ายสี่โมงแลงกว่าๆหิมน้ำโขงกับอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะครับ เอ่อทางพ้นก็คือฝั่งสปป.ลาวเนาะสปป.ลาวเดี๋ยวอีกสักน้อยเราก็สิเดินทางต่อไปครับยัง บ้านม่วงนะครับ ครับในระหว่างเดินทางนะครับผมก็บังเอิญเหลียวไปเห็นนั่น ว่ามันรีสอร์ทนะครับเห็นเขาตั้งเต็นท์นอนเรียงรายเดียวอยู่ อยู่ที่สูงเติบนะครับหิมทางซ้ายก็เลยเลี้ยวลงไป ลักษณะทางก็เป็นทางที่ลาดสั้นอีหลีครับแล้วก็ เป็นทางคุคุคะคะยังมีแม่นทางคอนกรีตนะครับ ขึ้นไปฮอดแล้วไปถามเขากำลังเอ็ดงานก่อสร้างเขาบอกว่าโอ้ยสิเอ็ดรีสอร์ทละแต่ว่ามีท่านได้เปิดบริการว่าซั่น ก็เลยฟ้าวลงมาอย่างทุลักทุเลนะครับ ทางก็ลาดสั้นอีหลีนะครับ ตอนนี้ก็เวลากันห้าโมงกว่าๆแล้วนะครับห้าโมงแลงกว่าแล้ว นะครับก็เลยต้องลงมาแล้วก็เดินทางต่อไปนะครับ เพื่อหาที่พักให้ได้นะครับก็ละมืดนะครับ ก็เลี้ยวซ้ายเดินทางต่อไปยังบ้านม่วงนะครับเพราะว่าตอนนี้ยังมีท่านได้ฮอดบ้านม่วงอย่างว่าแหละ บ้านม่วงห้วยอีสันอำเภอสังคม จังหวัดหนองคายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้แวะมา ดื่มด่ำบรรยากาศ ความหนาว นะครับ สิมากางเต็นท์นอนอันนี้เต็นท์สำหรับไอ้เจ้าของสถานที่เพิ่นครับค่านอนเพิ่น คิดหลังละสี่ร้อยครับสี่ร้อยบาท ส่วนผู้ที่เอาเต็นท์มาเอง ก็เพิ่นก็คิดเป็นรายหัวเนาะ มาสามคนเพิ่นก็คิดหัวละ สามร้อย คิดคนละร้อยนะครับสามคนก็สามร้อยสี่คนก็สี่ร้อยคันเอาเต็นท์มากางเอง มองกางเต็นท์เพิ่นก็นำหมู่นั้นล่ะครับแถวนั้นล่ะครับแถวนั้นล่ะครับ บ่เลอว่างพอกางเต็นท์ได้ก็กางไปครับ นะครับ คือแถวนี้บ้านห้วยอีสันแถวนี้เนี่ยมันสิขึ้นชื่อในเรื่องทะเลหมอกยามมื้อเช้าเนาะ ก็สิขึ้นเทิงภูเทิงเผอ เช้ารถอีต๊อก ครับขึ้นไปเทิงภูก็เลี้ยวลงมาก็สิเป็นคล้ายๆบรรยากาศทะเลหมอก
ผมผมจะลงไปนะครับท่านผู้ชม
มื้อนี้ก็เลยพาเดียวมาเที่ยว วันเสาร์ ครับบรรยากาศตอนนี้ประมาณห้าโมงแลงกว่าๆแล้วล่ะ นะครับก็ยังแจ้งอยู่แถวนี้เนาะ ปกติเดือนธันวาปลายเดือนแนวนี้ก็ ห้าโมงครึ่งเนี่ยห้าโมงแลงเนี่ยมันก็โยมืดแล้วเด้เนาะ ครับ นี่เวลาขนาดนี้ก็ ห้าโมงเนอะอีสามสี่นาทีเท่านั้น ก็สิมันหกโมงแลงแล้วครับ เขาก็มีร้านอาหารเด้อพร้อมในหม้องนี้ครับ เครื่องดื่มอาหาร อ่ะเดี๋ยวก็สิได้ไป จองบ่อนกางเต็นท์ล่ะเพราะว่าเอาเต็นท์มาเอง นะเขาคิดหัวละร้อยครับค่าเข้าห้องน้ำ อืมค่าใส่น้ำใส่ไฟเขา ครับ อันนี้หิมน้ำโขงครับอำเภอสังคม จังหวัดหนองคายเนาะ แต่เขตชายแดนจังหวัดระหว่างจังหวัดหนองคายกับจังหวัดเลย ฝั่งทางพุ่นก็แม่นสปป.ลาว พาเดียวมานั่งกินอยู่หิมน้ำโขงพี่น้องเอ้ยอยู่อำเภอสังคมอยู่อยู่ตำบลบ้านม่วง ตำบลม่วงพุ่นล่ะ
เราจะมากินหมูกระทะกันนะคะ
ก็ กำลังสิกินหมูกระทะสำหรับผู้ค้าก็ทิบเข้ามานำ สั่งลาบหมูกับตำบักหุ่ง บรรยากาศก็โอเคอยู่เดะ ครับ คนมาเที่ยวก็บางตามีหนามีแน่นก็ดอก เอ่อมีอยู่หลายกลุ่มอยู่ สาม สี่ ห้ากลุ่ม ครับ เสียบรรยากาศไม่ค่อยหนาวก็ดอกพี่น้องเย็นหน่อยๆนึง อืม ของเพิ่นก็สิมีเขตบริเวณประมาณไร่ไร่กว่าๆเนาะ มีเต็นท์ให้นอน เต็นท์เขาคิดหลังละสี่ร้อยส่วนเอาเต็นท์มากางเองเขาคิดคนละร้อยเพราะว่าเขาคิดค่าน้ำ ค่าใส่น้ำใส่ไฟเขา ไฟเขาก็จะมีปลั๊ก เพื่อเสียบชาร์จแบตโทรศัพท์ได้หลายๆจุด นะครับเกือบทุกจุดนั่นแหละครับ
แม่งกับทุกชุด
นะครับส่วนที่จอดรถก็เทิงๆขึ้นไปให้เป็นลาน นะครับ นี่บรรยากาศโดยทั่วไป
โอ้น้ำโมน้ำโม
ครับ ชิวๆ
เฮ้ เอาดิ
<laughs> เดี๋ยวเมื่อเลิกอากาศสิหนาวๆถือเสาร์อาทิตย์ผู้ค้าเรามาอิลองเบิ่ง มื้อนี้เสียดายที่อากาศมันอุ่นขึ้นละ
เด็กเด็กเด็ก ของน้ำคู
ที่เห็นแสงไฟทางพุ้นก็คือสปป.ลาวเนาะตอนนี้ก็เช้าตู่ละ หกโมง เจ็ดนาทีในขณะนี้นะครับ ก็จะเห็นเอ่อหมอก เมฆยามมื้อเช้านะครับ เดี๋ยวสักหน่อยก็สิขึ้นไปเบิ่งบรรยากาศทะเลหมอก <laughs> เทิงภู ครับอันนั้นฝั่งสปป.ลาว ครับทางนี้ก็คือ ที่ที่เราพักเมื่อคืนนี้นะครับ เสียงนกกาเหว่าฮ้องยามมื้อเช้า ครับ บรรยากาศตอนหกโมงเช้ากว่าๆ เสียงยาคูตีระฆัง เตรียมออกบิณฑบาตยามเช้าเนาะ บรรยากาศที่หิมโขง ภูอีสัน ภูอี้สัน อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายเช้านี้พี่น้องเอ้ย บรรยากาศทั้งหิมโขงเนาะ ก็มีหมอกเนี่ยพอสมควร อันนี้ก็คือบริเวณที่เราพักเมื่อคืนนี้นะครับ แถวๆนี้ บริเวณที่กางเต็นท์นอนเมื่อคืน หันมาเบิ่งบรรยากาศน้ำโขงเนาะบัดเป็นอะไร นี่ครับ บรรยากาศน้ำโขง หกโมงเช้ากว่าๆ